ล้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาแชมป์ยูโรปาลีกหลังทราบผลประกบคู่ 32 ทีมสุดท้าย โดยทีมจากอังกฤษทั้ง 4 ทีมติดท็อปเต็ง 5 อันดับแรกโดยปรับราคาให้เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นเต็ง 5 แทนนาโปลี วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยังออกราคาให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเต็ง 1 ที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้หลังผลการจับสลากประกบคู่ 16 ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงค่ำวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาสเปอร์ของโชเซ่ มูรินโญ่เจองานง่ายเมื่อจะได้พบกับโวล์คสแบเกอร์สโมสรจากออสเตรียโดยมีอัตราต่อรองคว้าแชมป์อยู่ที่ 5-1 ขณะที่แมนยูไนเต็ดมาเป็นเต็ง 2 ที่ราคา 6-1 แม้จะต้องเจอศึกหนักพบกับเรอัลโซเซดัดจ่าฝูงศึกลาลิก้าสเปน ส่วนอาร์เซนอลและเอซีมิลานเป็นเต็ง 3 ร่วมที่ราคา 9-1 ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ถูกปรับจากเต็ง 6 ขึ้นมารั้งเต็ง 5 ในราคา 12-1 หลังเจองานไม่ยากที่จะพบกับสลาเวียปรากจากเช็ก อัตราต่อรองแชมป์ยูโรปาลีก 6 อันดับแรก อันดับ 1 สเปอร์ 5-1 อันดับ 2 แมนยูไนเต็ด 6-1 อันดับ 3 อาร์เซนอล 9-1 อันดับ 4 เอซีมิลาน 9-1 อันดับ 5 เลสเตอร์ 12-1 และอันดับ 6 นาโปลี 14-1 แกมซูเดสตำนานแข้งและกุนซือของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหล่นความเห็นถึงขุมพลังของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมคู่แข่งลุ้นแย่งแชมป์ในซีซั่นนี้โดยระบุว่ามีศักยภาพที่ห่างไกลจากหงแดงอยู่มากนักซึ่งตนมองว่ามีเพียงแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวฉกาจอยู่เพียงแค่คนเดียวที่ดีพอกับการยืนเป็น11ตัวจริงให้กับลิเวอร์พูล ซูเนสให้ความเห็นถึงสเปอร์ที่มีคิวจะต้องดวลกับลิเวอร์พูลในเกมลีกกลางสัปดาห์นี้โดยกล่าวว่า ลิเวอร์พูลคือของจริงในทุกๆแง่มุมของฟุตบอลและสเปอร์ก็ยังห่างไกลจากจุดนั้นมาก ผมว่าผู้เล่นสเปอร์เพียงคนเดียวที่สามารถเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลได้ก็คือแฮร์รี่เคน ผมมองว่าซาดิโอมาเน่ก็ทำทุกอย่างได้ในแบบเดียวกับที่ซงฮึงมินทำได้ ผมมองไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลจะโดนปราบง่ายๆเหมือนกับที่อาร์เซนอลเพิ่งโดนสเปอร์กระทำใส่มา ถึงแม้พวกเขาจะมีโอกาสมากขึ้นจากการที่ลิเวอร์พูลไม่มีเฟอร์กิลฟันไดก็ตาม โชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดเผยหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่สเปอร์ออกไปเยือนคริสตัลพาเลซและเสมอกันไป1-1 เพราะเขาได้เตือนลูกทีมแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นในครึ่งหลังของเกมนี้ แฮร์รี่เคนยิงให้สเปอร์ออกนำก่อนในครึ่งแรกก่อนที่จะโดนตีเสมอ ในช่วง10 นาทีสุดท้าย หลังเกมมูรินโญ่แสดงความผิดหวังตัดพ้อถึงความผิดพลาดมากมายของลูกทีมและบอกว่าคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในครึ่งหลังถ้าทีมเล่นไปได้เหมือนในครึ่งแรก และเก็บได้1แต้มเพิ่มขึ้นจากที่เรามี ในแนวทางนั้นประเด็นคือคะแนน และเราก็รู้ว่ามันยากแค่ไหน ที่พวกเขาจะได้แต่ละคะแนนในพรีเมียร์ลีก แต่เราเสียไปถึง2แต้ม ถ้าผมมองมาที่10นาทีสุดท้ายของเกม ใช่ ถ้าผมมอง45นาทีแรก ใช่ แต่จาก45นาทีจนถึงนาทีที่75เราไม่สามารถเล่นหรือสร้างเกมจากแดนหลังได้เลย และเราก็สร้างความผิดพลาดมากมาย ทีมอย่างพวกเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสและต่อสู้ในเขตโทษ ถ้าเราแบ่งเกมนี้เป็น3ส่วน เราเสียไป2แต้ม ผมอยากจะเชื่อว่าที่ไม่ชนะเพราะเราทำไม่ได้ ในช่วงพักครึ่งผมใช้เวลา 2-3 นาทีอย่างมีค่าบอกพวกเขาว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครึ่งหลัง พวกเขาต้องคุมเกม คุณต้องเก็บบอลเอาไว้ ถ้าคุณปล่อยให้พวกเขามีโอกาสส่งบอลเข้าไปในเขตโทษ ก็เหมือนคุณปล่อยให้ทีมแขวนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างชนะกับเสมอ สโมสรในกรุงลอนดอนต้องลงแข่งแบบไร้แฟนบอลอีกครั้ง หลังรัฐบาลประกาศยกระดับให้ไปอยู่ใน tier 3 ที่ต้องเฝ้าระวังติดเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้านี้บรรดาสโมสรในเมืองหลวงอังกฤษไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ คริสตัลพาเลซ เวสต์แฮม และฟูแล่ม ต่างเปิดสนามให้แฟนบอล 2,000 คนได้เข้าชมเกมตลอดช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หลังลอนดอนถูกจัดระดับความเสี่ยงอยู่ในระดับ tier 2 แต่ล่าสุด แมตต์ แฮนค็อก รัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษประกาศให้ลอนดอนกลับมาอยู่ในระดับ tier 3 หรือเมืองเฝ้าระวังเชื้อโควิด -19 อีกครั้ง จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในลอนดอนกลับสู่ภาวะวิกฤตอีกครั้ง ดังนั้นรัฐบาลอังกฤษจึงตัดสินใจปรับลอนดอนให้ลงมาอยู่ในระดับ tier 3 เหมือนเดิม โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นั่นเท่ากับว่าจะเหลือเพียงแค่ 4 สโมสรพรีเมียร์ลีกที่เปิดรับแฟนบอลเข้าสนามได้ โดยประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน ไบรตัน และเซาท์แฮมป์ตันที่ตั้งอยู่ในเมืองระดับ tier 2 หลังการประกาศจากรัฐบาล อาร์เซนอลและเชลซีก็แจ้งข่าวให้แฟนบอลได้รับทราบทันที ว่าจะไม่ได้ชมเกมสนามคืนเงินค่าตั๋วเต็มจำนวน